โอ๊ยชื่นใจค่ะ แล้วก็สดชื่นมากเลยหลังจากได้เดินเที่ยวชมสวนแม่ฟ้าหลวงนะคะ ต้องบอกเลยว่าดอกไม้พันไม้ต่างๆทำให้เนยรู้สึกสดชื่นแล้วก็ชาร์จพลังเต็มที่ค่ะ พร้อมกลับไปลุยงานในเมืองได้ใหม่อีกเยอะเต็มไปหมดเลยนะคะ
ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าวันนี้มาแล้วประทับใจมากค่ะกับความสวยงามของที่นี่ค่ะ
ก็นอกจากความสวยงามของสวนแม่ฟ้าหลวงแล้วเนี่ยนะคะก็ไม่ไกลจากที่นี่ค่ะน้องนุ้ยก็ยังมีอีกที่หนึ่งนะที่ดอยช้างมูบนะที่นั่นเนี่ยจะมีพันไม้แปลกๆหายากนะคะแล้วก็เอ่อได้รับความร่วมมือนะอย่างเช่นพันไม้ที่มาจากประเทศจีนประเทศออสเตรเลียนะคะแล้วก็ที่นั่นนะคะยิ่งมีความพิเศษไปไปยิ่งไปกว่านั้นนะคะน้องนุ้ยพี่นะคะได้มีโอกาสได้เห็นดอกกุหลาบพันปีค่ะเป็นครั้งแรกที่นั่น้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ โอ้ ค่ะ โอ
นะคะเป็นกุหลาบพันปีสายพันธุ์พม่าดอกโตมาก
โอ้โฮถ้าใครอยากจะมีโอกาสได้เห็นดอกกุหลาบสีแดงสดแบบนั้นก็ไปชมได้ที่นั่นเหมือนกัน
เนี่ยค่ะ ค่ะแล้วนอกจากนี้นะคะช่วงยามเย็นนะคะ
ค่ะ
ที่นั่นเนี่ยนะคะจะเป็นที่ที่ชมพระอาทิตย์ตกเนี่ยได้สวยมากเลยนะคะแต่ไม่ใช่พระอาทิตย์ตกดินค่ะน้องนุ้ย
อ๋อ แล้วตกอะไรคะ
จะเป็นพระอาทิตย์เนี่ยค่อยๆนะคะเคลื่อนผ่านไปในในระหว่างหุบเขาที่สลับซับซ้อนนะคะที่นั่นสวยมากนะคะเขาเรียกเขาเรียกละเอ่อที่ชมตรงนั้นเรียกว่าลานอาทิตย์อัสดง
อ๋อ ค่ะ โอ้โฮแค่ชื่อก็เพราะแล้วเอาเป็นว่าถ้าใครชอบดอกไม้สวยๆ
ค่ะ เนี่ยค่ะ
และอยากจะไปชมพระอาทิตย์อัสดงก็ไปดูได้ที่นั่นเลย
ค่ะ
เธอ เธอเชื่อบ้างไหม
นี่แหละค่ะ ดอยช้างมูบที่ท่านเพ็ญสุดาประทับใจกับบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินสวยๆ ท่ามกลางพันไม้หายาก ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งความมหัศจรรย์ที่ไม่ควรพลาดค่ะ
และยังมีความสุขใจ จากรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในระหว่างทางที่เราเจอ หากเธอมองออกไปจะพบดินแดนกว้างใหญ่ มีผู้
แล้ววันนี้นะคะนุ้ยได้มาเที่ยวชมความสวยงามของที่นี่ด้วยตัวเองแล้ว แล้วก็ยังได้ฟังคำบอกเล่าของท่านประธานหลาย ๆ อย่างนะคะ เชื่อว่าเชียงรายเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพมากในเรื่องของการท่องเที่ยวโดยเฉพาะเลย เพราะฉะนั้นเองเนี่ยนุ้ยอยากจะทราบว่าในส่วนของการที่เราจะเข้าเป็นส่วนหนึ่งของประชาคมอาเซียน ในระยะเวลาอันใกล้นี้เชียงรายเองเนี่ยมีความพร้อมหรือว่าการเตรียมการยังไงไว้บ้างคะ
ค่ะจังหวัดเชียงรายเนี่ยนะคะก็เป็นพรมแดนทางภาคเหนือตอนบนนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีการเชื่อมต่อจากประเทศลาวประเทศเมียนมานะคะแล้วก็จีนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่เชียงรายเนี่ยก็ถือว่าจะต้องมีการเตรียมความพร้อมนะคะเป็นอย่างมากนะที่จะต้องต้อนรับนักท่องเที่ยว
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ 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 ค่ะ
ที่ที่มีที่เมื่อมีการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี สองพั ห้าร้อยห้าสิบแปด
ค่ะ
ใช่ไหมคะ ในส่วนนี้เองเนี่ยทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย แล้วก็กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยเขาก็ได้มีการจัดนะฝึกอบรม
อืม ค่ะ
ให้กับผู้ประกอบการนะโดยเฉพาะในเรื่องของการฝึกภาษาต่างๆนะคะเพราะนอกจากภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยก็จะต้องเตรียมภาษาฝรั่งเศสหรือว่าภาษาที่เป็นภาษาจีนนะคะหรือว่าปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่ามีการเตรียมถึงภาษาบาฮาซา
ค่ะ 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 ค่ะ
ซึ่งเป็นภาษาของของของมุสลิมนะคะซึ่งก็ต้องเตรียมตรงนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าเราเตรียมพร้อมไว้มากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งดึงดูด แล้วก็ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยประทับใจได้มากยิ่งขึ้นเท่านั้นด้วย
ใช่ค่ะค่ะ
นะคะและถ้าพูดถึงนอกเหนือจากการเตรียมความพร้อมแล้วเนี่ย
ค่ะ
ในส่วนของนักท่องเที่ยวเองที่อาจจะดูแล้วอยากจะมาเที่ยวชมที่เชียงรายบ้างอย่างที่เรามาในวันนี้เนี่ย ท่านอยากจะฝากอะไรถึงเขาบ้างคะ
ค่ะก็คงอยากจะฝากว่าสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยนะคะในประเทศไทยเนี่ยก็มีความหลากหลายแล้วก็มีความงดงามที่แตกต่างกันใช่ไหมคะแต่ว่าสิ่งที่เหมือนกันเนี่ยก็คือในเรื่องของความประทับใจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะแต่เหนือกว่าเหนือกว่าสิ่งนี้เนี่ยนะคะก็คือการที่เราเนี่ยได้มีโอกาสนะคะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่ง
ค่ะ อื
ของแหล่งท่องเที่ยวใช่ไหมคะซึ่งเราก็จะต้องได้รับความประทับใจจากสายทั้งสายตาแล้วก็ทั้งด้านจิตใจอีกด้วยนะคะอย่างดอยตุงเนี่ยค่ะก็เป็นความมหัศจรรย์ที่งดงาม
ม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะของเมืองไทยอีกแห่งหนึ่งซึ่งนักท่องเที่ยวไม่ควรพลาดเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ยืนยันเลยนะคะว่าไม่ควรพลาด เพราะหลังจากที่ได้มาสัมผัสด้วยตัวเองในวันนี้แล้ว ประทับใจมาก แล้วก็จะกลับมาเที่ยวอีกแน่นอนค่ะ อย่างที่บอกว่าที่นี่เที่ยวได้ทั้งปี ไม่ผิดหวังเลย และอย่างตอนนี้ที่เรามานั่งทานกาแฟทานขนมกันที่นี่ เห็นว่าตรงนี้ก็เป็นความพิเศษของที่ดอยตุงเหมือนกัน
ใช่ค่ะเพราะว่าผลิตภัณฑ์อาหารหรืออะไรก็มาจากของดอยตุงนะคะ
โอ้โหนี่แหละค่ะ
ค่ะ
ก็มาเที่ยวแล้วก็ได้มาสัมผัสผลิตภัณฑ์ที่มาจากดอยตุงเอง รับรองค่ะว่าคุณผู้ชมจะชาร์จพลังเต็มที่ในการกลับไปสู้กับงานหนักๆได้อีกอย่างเยอะเลยล่ะค่ะ และวันนี้นะคะนุ้ยต้องขอขอบคุณค่ะ ท่านเพ็ญสุดาไพรอาราม ประธานกรรมการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเป็นอย่างมากนะคะ ที่พานุ้ยมาเที่ยวชมความสวยงามของดอยตุง วันนี้ต้องบอกเลยว่าประทับใจมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
และเพื่อเป็นการขอบคุณนะคะ วันนี้นุ้ยมีเสื้อยืดสวยๆ จากรายการ The Destination มอบให้กับท่านเพ็ญสุดาด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ
Miracle, miracle
และเช่นเคยนะคะ พิเศษสำหรับแฟนๆ รายการ The Destination ค่ะ นุ้ยก็มีของที่ระลึกมอบให้ด้วยค่ะ เพียงแค่คุณผู้ชมร่วมสนุกด้วยการตอบคำถามเข้ามา ซึ่งคำถามประจำสัปดาห์นี้มีอยู่ว่า ประติมากรรมภายในสวนแม่ฟ้าหลวงที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้ มีชื่อว่าอะไร ระหว่างหนึ่งประติมากรรมความสามัคคี หรือว่าสองประติมากรรมความต่อเนื่อง ทราบคำตอบแล้วรีบร่วมสนุกกันเข้ามาเยอะๆนะคะ ผู้โชคดีสองท่านแรกจะได้รับของที่ระลึกจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ เป็นตุ๊กตาน้องสุขใจ และสำหรับอีกท่านหนึ่งนะคะ จะได้รับของที่ระลึกจากดอยตุงค่ะ เป็นพัดน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ ที่นุ้ยตั้งใจเลือกให้กับคุณผู้ชมโดยเฉพาะเลย เอาไปพัดกันให้เย็นฉ่ำไปเลยนะคะ ส่วนเฉลยคำถามประจำสัปดาห์ที่แล้วพร้อมกับรายชื่อผู้โชคดีจะเป็นใครนั้นไปชมเลยค่ะ จากพื้นที่ที่ถูกแผ้วถางเพื่อใช้ทำไร่เลื่อนลอยและปลูกฝิ่น แต่ปัจจุบันนี้ค่ะ ดอยตุงถูกพัฒนาให้เป็นสถานที่ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความงดงามตามธรรมชาติ ด้วยต้นไม้และพันไม้นานาชนิดนะคะ ที่ผลัดกันผลิดอกออกใบ ให้นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวชมความงามกันตลอด สามร้อยหกสิบห้า วันค่ะ นับเป็นความมหัศจรรย์ของเมืองไทย ที่หนูอยากจะเชิญชวนให้ทุกคน หาโอกาสขึ้นมาท่องเที่ยวเก็บเกี่ยวความประทับใจกันเยอะๆนะคะ และวันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการ The Destination แล้วค่ะ วันอาทิตย์หน้า สิบเอ็ดโมงครึ่งกลับมาติดตามชมกันได้ใหม่นะคะ ทางสถานีข่าว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ ค่ะ วันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปด้วยบรรยากาศสวยๆ และอากาศดีๆ บนดอยตุงแห่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
หากเธอมองออกไปจะพบดินแดนกว้างใหญ่ มีภูเขาทะเลต้นไม้สายน้ำและพื้นทราย Miracle Thailand Pack up your dreams. The Destination.